ช่วง Inside World of Speed สนับสนุนโดย Toyota Gazoo Racing เริ่มต้นกันที่ผลงานของทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing Thailand ในศึก Thailand Super Series 2024 สนามเปิดฤดูกาลที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่สามารถประเดิมชัยชนะใน race แรกได้ถึง 2 รุ่น เริ่มจากรุ่นซุปเปอร์คาร์ GTC ที่คว้าชัยชนะแบบ 1-2 นำโดยอัครพงษ์อัคนีนิโรธในรถ Toyota Supra หมายเลข 38 ที่ออกสตาร์ทจากตำแหน่ง pole และคว้าชัยประเดิมปี 2024 ตามด้วยมานัทกุลปาลานนท์อดีตแชมป์ GT3 ในรถ Toyota Supra หมายเลข 37 เข้ามาเป็นอันดับที่ 2 ส่วนในรุ่นซุปเปอร์คาร์ GTM race ที่ 1 แมตต์คราวณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะในรถแข่ง Lexus RCF GTM หมายเลข 24 โชว์ความเก๋าขับใช้เดี่ยว 60 นาทีเต็ม คว้าชัยชนะประเดิมปี 2024 ได้เช่นกัน ทั้งนี้ศึก Thailand Super Series 2024 สนามที่ 2 จะขยับไปดวลความเร็วกันที่บางแสนสตรีทเซอร์กิตในรายการบางแสนกลางปรีระหว่างวันที่ 3-7 กรกฎาคมนี้ ต่อกันที่ศึก Yamaha Championship 2024 ที่จัดต่อเนื่องเป็นซีซั่นที่ 7 พร้อมเปิดฉากสนามแรกในสุดสัปดาห์นี้ณพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยา โดยรายการนี้ถือเป็นความร่วมมือของทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team และ Yamaha Riders Club Thailand ในการถ่ายทอด DNA Motorsport ระดับโลก สู่นักบิด Yamaha Riders ทุกรุ่นทุกการแข่งขัน ผ่านรถจักรยานยนต์คุณภาพตระกูล R Series ตระกูล Naked Bike รวมไปถึงตระกูล Automatic ยอดนิยม โดยในปีนี้ Yamaha พร้อมเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ให้กับลูกค้าที่เข้าร่วมแข่งขันลุ้นเป็นผู้โชคดี รับสิทธิ์ World Superbike Experience บินลัดฟ้าร่วมเชียร์ Yamaha Thailand Racing Team ร่วมทำศึก World Super Sport ชิงแชมป์โลก ถึงขอบแทร็กประเทศอิตาลีอีกด้วย ด้านบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันเครื่องอิเดมิสึในเมืองไทย ร่วมกับผู้จัดสามมงกุฎ Racing Project เตรียมระเบิดความมันศึกรถยนต์ทางเรียบ รายการ Idemitsu Super Turbo Thailand 2024 สนามที่ 3 และ 4 ในสุดสัปดาห์นี้ที่บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตหลังได้รับเสียงตอบรับจากนักแข่งและทีมแข่งเป็นอย่างดีจากสนามแรกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยในปีนี้ฝ่ายจัดการแข่งขัน เพิ่มความเข้มข้นในการชิงชัยในรุ่น D3 D4 D5 NZ และ Pick Up โดยทำการแข่งขัน 30 นาทีบวก 1 รอบใน race แรก และ 35 นาทีบวก 1 รอบใน race ที่ 2 ทั้งนี้แฟนความเร็วสามารถเข้าชมการแข่งขันได้ฟรี รวมถึงติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางเว็บไซต์ Super Turbo Thailand และ Facebook รวมถึง YouTube Super Turbo Thailand ปิดท้ายกันที่ Polestar แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงในเครือจีลี่ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของรถยนต์ในเครือ Volvo เผยโฉมรถต้นแบบ Polestar 5 ที่ติดตั้งเทคโนโลยีชาร์จด่วนแบบ Extreme Fast Charging ควบคู่ไปกับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 77 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งระบุว่าสามารถเพิ่มความจุได้ไม่ต่ำกว่า 100 กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไป โดยเทคโนโลยีดังกล่าว ช่วยให้ Polestar 5 เพิ่มระยะทางขับขี่ได้มากถึง 320 กิโลเมตร ในระยะเวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้น ซึ่งจะทำให้ผู้ขับขี่ใช้เวลาชาร์จสั้นลง จากเดิมที่ใช้เวลาชาร์จราว 30 นาที ลงมาเหลือเพียง 10 นาที ซึ่งใกล้เคียงกับระยะเวลาการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงของรถยนต์สันดาปในยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ดี ยังไม่มีการกำหนดที่แน่ชัดว่า Polestar จะนำเทคโนโลยีชาร์จด่วนดังกล่าว มาใช้กับรถที่วางจำหน่ายจริงเมื่อใด